กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง เดือดสดๆ หลังจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ถึงสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทำเอา FC ต่างใส่ใจเรื่องนี้ทันที บอกว่าระบบขุดเริ่มทำงานอีกแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง มันส่วนของโพสต์นั้นก็คือทางเพจเลดี้พรทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้โพสต์ล่าสุดหมาดๆ เลยพี่น้อง เพิ่นกะบ่ได้ระบุชื่อดอกว่าเว้าถึงไผ เพิ่นก็บอกว่า ทำตัวกร่างยังกับอยู่ไทย เก่งคัก ว่าซั่นว่า ที่ไหนได้สัญชาติก็ยังไม่มี เพราะสอบภาษาไม่ผ่าน บ่เก่ง ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บอกอีกว่า บริษัทมึงก็ติดหนี้ฉ่ำ ปิดเม้นเฟซเพราะคนตามทวงหนี้ฉ่ำ ว่าซั่นว่า โกงเขาไปทั่ว อีคางคกสวิตผู้ยิ่งใหญ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง โปรไฟล์ตลาดล่างชิบหาย ว่าซั่นว่า ป๊าด หลังจากนั้นทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีบอกว่า แรงมากแม่ ผอ. ชอบ ว่าซั่นว่า ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ขอนอนก่อนได้ไหม วันนี้ก็ตามอ่านไม่ทันแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ข้อยตามบ่ทัน ผอ. ด่าไผน้อบาดนี้ ว่าซั่นว่า ผู้ใดน้อบาดที่นี่เป็นผู้โชคดี ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า บอกแล้วอยู่เมาะๆ แมะๆ กันบ่เป็นเลย มาเล่นกับแมคโครผู้ยิ่งใหญ่ ว่าซั่นว่า ถูกขุดสิบาดนี้ วันหน้าเด้อ ถ้ามีโอกาสจ้างศิลปินไปให้เบิ่งกะเบิ่งกระแสแหน่เด้อ ว่าซั่นว่า ว่าตอนนี้กระแสเน่าหรือกระแสดี จ้างผิดเจอพิษเข้าหาตัว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ผอ. นี่ก็สิแม่นฟาดในส่วนของทางผู้จัดทาง FC ฝั่ง ผอ. แน่นอนล่ะ ว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่าเหมือนกับแม่นางเดอะสตาร์เลย ทำเก่งแต่ปิดเม้นไม่กล้ารับแรงกระแทก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่างึดพวกมันเนาะ สร้างแต่เรื่องหาแต่ศัตรูแท้ๆ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ตัวมันยังเอาไม่รอด สอบภาษาก็ไม่ผ่าน ป๊าด มาปึกคักแท้ ว่าซั่นว่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง อยู่ต่างประเทศบักโดนแล้ว สัญชาติก็ยังไม่มี ยังกล้าหน้าด้านหน้ามึน ยังกล้ามาด่าคนอื่นอีก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ป๊าด มันก็คือพอปานกันแท้ เทิง FC เทิงผู้จัด เทิงศิลปิน พอปานกัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของทางคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ ทำเอาทาง FC ตกใจอึ้งกันเลยทีเดียวว่าเรื่องจริงหรือนี่ แหม เพิ่นคอมเมนต์หยังน้อบาดนี้พี่น้อง ท่านนี้เพิ่นคอมเมนต์ว่า มีคนแจ้งแล้วค่ะ ผอ.
ช่องแม่มดเอามาลง ตำรวจรับเรื่องแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคอมเมนต์เพิ่นก็เข้ามาสนใจใส่ใจทันทีบอกว่า มีวาบบ่จ้า ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายท่านเพิ่นก็ใส่ใจทันทีว่า ตำรวจรับเรื่องอะไร แล้วมีคนแจ้ง แจ้งไปจับใคร ทาง FC คอมเมนต์ตื่นตระหนกกันทันทีพี่น้อง อยากใส่ใจปักหมุดรอกันบักหลายเลยล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะ บางท่านก็บอกว่ามีคนแจ้งแล้ว แล้วก็มีตำรวจรับเรื่องแล้ว นี่คือเป็นในส่วนของทางผู้จัดปากดีคนนั้นหรือเปล่า เพราะนางนี่มีคดีเยอะแยะเลย ว่าซั่นว่า จักว่าโกงไผแน่ เขาก็เลยสิแจ้งไปจับหรือเปล่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่ารู้โต รู้หม่องอยู่ รู้ที่ออกมาท้าทาย เขาก็เลยจัดให้หรือเปล่า ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า หรือว่าตำรวจรับเรื่องแล้วคือรับเรื่องของทางศิลปินในส่วนของที่เป็นประเด็นดราม่าหรือไม่ นั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC ก็ใส่ใจเรื่องนี้ทันที นั่นล่ะ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เพิ่มเติมจั่งใด เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า